สวัสดีครับผมพบกับสอนเนสสปอร์ตครับอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีทัศนฟุตบอลมานำเสนอ 3 คู่ครับผมประจำวันที่ 3 กรกฎาคมนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆท่านไหนสนใจเข้าร่วมครอบครัวเดียวกับผมแค่ทุกคนปัดขวาไปที่ใต้รูปหน้าโปรไฟล์แล้วคลิกไปที่ลิงก์นั้นหรือไปทาง @st77 รับรองได้เลยว่าได้รับทัศนะข่าวสารข้อมูลฟุตบอลแบบเข้มข้นจัดเต็มข่าวฟุตบอลแบบคมชัดลึกทุกวันแน่นอนครับผมส่วนตัว VP ตัวเน้นๆในบ้านของผมก็ยังคงหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมเข้าไปในนั้นมีกิจกรรมให้ร่วมเล่นร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลมากมายเลยครับผมไปทาง @st77 ครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับผมในศึก friendly match หรือศึกกระชับมิตรนะครับผมระหว่างยังบอยเจอกับเคลียร์นะครับผมเป็นนัดกระชับมิตรนะฮะทางยังบอยเองเนี่ยฟอร์มช่วงหลังไม่ได้ดูสวิงไปมากนะครับผมก่อนจะปิดฤดูกาลคือ 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดก็จริง แต่ด้วยการทำทีมนะครับผมแล้วเป็นนัด friendly match ด้วยยังบอยเองก็อาจจะลองระบบนะครับผมลองนักเตะผู้เล่นใหม่ๆนะฮะแล้วก็ลองชุดที่ว่าจะขึ้นมาแทนชุดตัวหลักหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมพวกตัวสำรองอะไรเงี้ยน่าจะลงเยอะในนัดนี้นะครับผมส่วนเคลียร์เองก็ต้องบอกตามตรงว่าโอ้โห5นัดหลังสุดนี้ไม่ดีเลยครับผมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดคือแพ้ไปถึง 4 นัดนะครับผมแล้วก็ชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นส่วน head to head ของคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาเลยสักครั้งเดียวนะครับผมก็ยังมองว่ายังบอยเนี่ยน่าจะมีดีกว่านะครับผมแม้ว่าจะเป็นชุดสำรองหรือว่าเป็นชุดตัวที่ไม่ได้เป็นตัวหลักสักเท่าไหร่แต่ผมก็มองว่าน่าจะมีสัก2สัก3ประตูนะครับผมเพราะว่านัดเนี้ยน่าจะเป็นนัด friendly match ของทั้งคู่เลยนะครับผมนัดแรกนะฮะทั้งยังบอยเองก็เพิ่งมาเป็นนัดกระชับมิตรนัดแรกนะครับผมเป็นนัดอุ่นเครื่องเนาะแล้วก็ทางเคลียร์เองก็น่าจะเป็นนัดอุ่นเครื่องนัดแรกเช่นกันผมก็มองว่าน่าจะสู้กันได้สนุกแหละแต่ก็น่าจะเป็นยังบอยนะครับผมที่น่าจะชนะได้เลยมองว่าใครไปทางยังบอยเนี่ยหวานเจี๊ยบครับแล้วก็มาที่คู่ที่2นะครับผมในศึกเมเจอร์ลีกระหว่างนิวยอร์กซิตี้นะครับผมเจอกับโตรอนโตนะครับผมทางนิวยอร์กซิตี้เองเนี่ยฟอร์มช่วงหลังโอ้โหแย่มากไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็ดูสวิงแบบไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนะครับผมก็คือแพ้สลับชนะสลับเสมอคือมีทุกผลการแข่งขันเลย5นัดหลังสุดนะครับผมแล้วในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนิวยอร์กซิตี้เองก็ไม่ได้ไปฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพกับเขาด้วยนะครับผมแต่ว่าฟอร์มในลีกเองก็ฟอร์มไม่ดีเลยครับผม5นัดหลังสุดชนะได้2เสมอ1แล้วก็แพ้2นัดนะครับผมนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้คู่แข่งมา1-0นะครับผมส่วนทางโตรอนโตเองฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ต่างกันเลยครับผมแพ้เยอะกว่าอีกนะฮะ5นัดหลังสุดเนี่ยคือชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นแล้วก็เสมอ1นะครับผมแล้วก็แพ้ไปถึง3นัดแต่2นัดล่าสุดนี่ไม่แพ้ใครเลยแล้วนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะคู่แข่งมา3-0เลยถือว่าโตรอนโตกำลังกลับมาทำผลงานได้ดีนะครับผมแต่คู่นี้เจอกันช่วงหลังก็ทำประตูได้น้อยครับผมจะเป็นทางนิวยอร์กซิตี้ชนะได้ซะส่วนใหญ่ด้วยนะฮะผมก็ยังมองว่าน่าสนใจตรงที่ว่าโตรอนโตเองกำลังฟื้นฟอร์มนะครับผมส่วนทางนิวยอร์กซิตี้เองก็กำลังฟอร์ม drop ๆลงไปผมก็ยังมองว่าทีมมาเยือนเนี่ยอย่างโตรอนโตน่าจะมีดีนะครับผมที่จะมายื้อเพื่อเสมอแล้วก็อาจจะพลิกชนะได้ผมเลยมองว่าคู่นี้ใครไปทางโตรอนโตเนี่ยหวานเจี๊ยบครับแล้วก็มาที่คู่สุดท้ายคู่ที่3นะครับผมระหว่างแอตเลติโก GO นะครับผมเจอกับ CRB ในศึกเซเรีย B ของบราซิลนะครับผมเป็นลีกล่างของบราซิลนั่นเองนะฮะทางแอตเลติโก GO เองเนี่ยฟอร์มช่วงหลังมานี่ก็ดูสวิงไปเยอะนะครับผม5นัดหลังสุดคือชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้2นัดนะครับผมแต่ฟอร์มการเล่นเนี่ยโอ้โหคือแพ้สลับชนะเสมอชนะแพ้คือผลแบบ ตารางฟอร์มแกเนี่ยดูสวยจริงๆเลยครับผมเพราะว่าสลับสีสลับสันกันแบบโอ้โหสุดยอดจริงแต่ก็ไม่ได้บอกว่าหมายความว่าดีนะครับผมสำหรับเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโก GO นะครับผมส่วนทาง CRB เองฟอร์มโหแย่กว่าทางเจ้าบ้านซะอีกนะครับผม5นัดหลังสุดแม้ว่าจะชนะ 2 นัด แต่ก็แพ้ไปถึง 3 นัดนะครับผมแล้ว 2 นัดล่าสุดเนี่ยก็คือแพ้มา 2 นัดรวดเลยนะครับผมแพ้มาคาบ้าน 2-1 นะครับผมแล้วก็บุกไปแพ้คู่แข่งมา 1-0 นะครับผมแล้วคู่เนี่ยเจอกันมาเนี่ยจะเป็นทาง CRB เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านะครับผมแต่ก็ยังเสียประตูกับให้ทางเจ้าบ้านอยู่บ้างนะครับผมก็ยังมองว่าคู่เนี่ยทางเจ้าบ้านเองเนี่ยได้เปรียบนะครับผมเสียงเชียร์ในบ้านด้วยนะครับผมแล้วก็เล่นเพื่อเอาคะแนนไล่จี้พวกอันดับบนๆนะครับผมเพราะว่าห่างจากอันดับ 6 อย่าง CRB เนี่ยอยู่แค่ 3 คะแนนเท่านั้นนะครับผมถ้านัดเนี้ยแอตเลติโก GO ชนะเนี่ยสามารถกระโดดขึ้นไปอยู่ที่อันดับที่ 7 ที่ 6 ได้เลยนะครับผมเลยมองว่าคู่เนี่ยใครไปทางแอตเลติโก GO เนี่ยยังไงก็หวานเจี๊ยบครับ แล้ว 3 แมตช์สุดเด็ดประจำวันนี้ที่ผมจัดให้ก็จะมียังบอยโตลอนโตแล้วก็แอตเลติโก GO นะครับผมใครไปตามนี้ยังไงก็หวานเจี๊ยบครับผมส่วนตัวเน้นๆในบ้านของผมแค่ทุกคนคลิกไปที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าไปทาง @st77 รับรองได้เลยว่าตัวเน้นๆตัว VIP ในบ้านของผมหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมครับ